In this unit, we are going to learn how to sound like a native speaker. สำหรับ unit นี้นะคะ เราจะมาเรียนวิธีการทำยังไงให้เราพูดแล้วมันเหมือนเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมคะคำถามนี้ต้องถามทุกคนก่อนเริ่มเรียนเลย คือเราก็คิดว่าเราออกเสียงถูกแล้วนะ มันต้อง R U E E P P P อะไรเงี้ย แต่ว่าพอพูดไปแล้วเหมือนฝรั่งก็ไม่เข้าใจเรา แล้วก็พูดไปแล้วมันก็ฟังดูไม่เหมือนเจ้าของภาษาสักที ไม่รู้ว่าทำไม เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เจอมากับตัว เป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย ทำไมเราก็พยายามพูดให้มันเหมือนภาษาอังกฤษแล้วนะ เขาบอกต้องออกเสียง R เสียงกู เสียงกี อะไรเงี้ย แล้วก็ออกถูกหมดแล้วนะ ทำไมเขายังไม่เข้าใจเราสักที เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกค่ะ ที่ถ้าเราเรียนตรงนี้ได้ ถ้าเรารู้เทคนิควิธีนิดนึงเนี่ย มันจะทำให้เราออกเสียงได้เหมือนกับเจ้าของภาษา เป็นเสียงที่เขาใช้พูดแบบนี้กันมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นบางอย่างเนี่ยเหมือนเราไม่ค่อยได้เรียนในโรงเรียนอะมันเหมือนมันนอกเหนือจากเรื่องของการออกเสียง R U E A เกิดแบบนอกเหนือจากนั้นไปนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คะน้าคิดว่า ถ้ามีคนบอก ถ้าได้รู้เทคนิคแบบนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกนะ เราน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างแบบมั่นใจได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นได้เร็วกว่านี้ ก็เลยรวมทั้งหมดนี้มาไว้ให้ใน unit นี้สำหรับทุกคนแล้ว <laughs> นี่เป็นไง บิวนะคะสำหรับ unit นี้ค่ะ เราก็เลยจะมาดูอะไรที่มันดูนอกเหนือจากการแค่ออกเสียงว่าทำปากอย่างนี้ลิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้วเนาะ A R U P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  อะไรเงี้ยเราเรียนกันไปหมดแล้ว แต่ว่าทำยังไงให้มันดูเป็นฝรั่งมากยิ่งขึ้น เขาเข้าใจเราได้ดียิ่งขึ้น เราสื่อสารได้ดีขึ้นด้วยนะคะ มีอะไรบ้างสำหรับวิดีโอ lesson นี้เราจะมาเริ่มต้นกันนะคะ ในเรื่องของ Silent Syllable หรือพยางค์ที่ไม่ออกเสียง <laughs> ลืมบอกไปว่าสำหรับ unit เนี้ย คือทั้งหมดเนี่ยมันจะพูดออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนกับ เคยรู้สึกไหมคนเนี้ยพูดภาษาอังกฤษแล้วมันดูเป็นน่ะ ดูเป็นน่ะ ดูแบบมันคือ <laughs> มันเป็นเนี่ยแหละค่ะทั้งหมดเนี่ยเราจะไปดูไปด้วยกันสำหรับวิดีโอ lesson นี้ดูเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ คือมันมีแบบนี้ด้วยนะ มาเป็นคำเหมือนจะมีพยางค์แต่ไม่ออกเสียงพยางค์นั้น อ้าว แล้วมีมาทำไม มันมีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันทำหน้าที่ยังไงเนาะ silent คืออะไร silent คือเงียบ เงียบใช่ไหมคะ syllable คือพยางค์เนาะพยางค์ พยางค์เนี่ยคืออ่ะสมมติคำว่า beautiful beautiful คือคำหนึ่งคำเนาะคำหนึ่งคำ แต่มี beautiful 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 มี หนึ่งคำแต่ 3 พยางค์นะคะ ทีนี้มันจะมีคำในภาษาอังกฤษค่ะ ที่พยางค์ใดพยางค์หนึ่งของในคำนั้นนะแทนที่มันจะออกเสียงมันไม่ออกเสียงนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ออกเสียงล่ะ หายไปทั้งพยางค์เลยทำไมล่ะ เพราะว่าจริงๆมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ค่ะ ว่าจริงๆเนี่ยอย่างคำในภาษาอังกฤษบางคำเนี่ยมันจะมีคำที่เหมือนกับ มันเน้นเสียง เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเรื่องของการเน้นเสียงพยางค์ด้วยเนาะ มันเน้นเสียงพยางค์ใดพยางค์หนึ่งแบบสูง พอเน้นเสียงตรงนั้นอะพยางค์ที่ตามหลังจากตรงนั้นอะมันก็เลยเหมือนเสียงมัน drop ลงไป อันนี้เน้นให้เขาไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็เลยเหมือนกับโอ้ลดค่าความสำคัญ ก็เลยเหมือนกับวูบหายไปเหมือนเฟดหายไปนะคะ มันก็เลยเหมือนกับถูกรวบไปไม่ได้ออกเสียงพยางค์นี้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ ถามว่ามีกฎตายตัวไหมว่า เมื่อไหร่คำไหนที่จะไม่ออกเสียงพยางค์ที่จะเว้นการออกเสียงพยางค์ไป แทบจะหากฎได้ยากนะคะถ้าจะหากฎได้ยากมี pattern คร่าวๆนะคะเช่น 1อาจจะเป็นมักจะอยู่ตรงกลางคำตรงกลางคำส่วนใหญ่แล้วนะพยางค์ที่ไม่ออกเสียงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางคำ2ก็อาจจะเป็นคำที่มักจะอยู่ก่อนตัว r แต่ไม่ใช่ทุกคำนะ แต่มักจะอยู่ก่อนตัว r เนาะหรือ pattern ที่ 3 อาจจะเป็นอยู่หลัง stress syllable หรืออยู่หลังพยางค์ที่ถูกเน้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องการเน้นพยางค์กันด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับคะน้านะคะน้าไม่อยากแนะนำให้เราแบบฉันต้องท่องจำว่าคำไหนเมื่อไหร่ที่มันจะไม่ออกเสียง เพราะจริงๆมันเป็นคำที่เราอาจจะพูดอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันไม่เน้นเสียงพยางค์นะคะ ซึ่ง สำหรับคะน้าเนี่ยให้เน้นจากความคุ้นชิน พอเราได้ยินเขาออกกันแบบนี้ เขาจะไม่ออกพยางค์นี้ มันไม่ได้มีเยอะมากถึงกับจะต้องจำทุกกฎนะคะแต่ว่าให้เราคุ้นชินกับว่าคำแบบนี้ไม่ออกเสียงพยางค์นะ พอเวลาที่เราไปพูดเราจะได้พูดได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวทุกคนไปดู list คำแล้วทุกคนจะอ๋อเออจริงด้วย พอปรับหายไปหนึ่งพยางค์ปุ๊บดูฝรั่งขึ้นมาเลยอ่ะลองดู นะคะ มาดูกันเลยมีคำอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะอ่ะ ใน workbook ตอนนี้นะคะเรามี list ไว้ให้แล้ว สำหรับใครที่ดาวน์โหลด workbook มานะ ตรงเนี้ย มันจะมีคำมาให้แล้ว ให้ทุกคนลอง pause วิดีโอนี้ แล้วลองออกเสียงด้วยตัวเองก่อน แล้วอาจจะใช้ดินสออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ลองดูซิว่าคำไหนนะพยางค์ไหนนะที่หายไป ลองดูกันสักพักหนึ่งค่ะ โอเคแล้วนะ ทีนี้คะน้าจะเฉลยให้ฟัง เดี๋ยวคะน้าจะเฉลยเสร็จแล้ว เดี๋ยวทุกคนลองที่จะ ออกเสียงตามดีไหมคะ ลองออกเสียงตามนะคะอ่ะคำแรกลองดูกันเลย comfortable comfortable ตัวไหนหายไปคะ comfortable พยางค์ไหนหายไป Comfortable ไม่ comfortable เป็น comfortable comfortable เพราะฉะนั้น fort หายไปค่ะ comfortable comfortable โอเคนะ comfortable comf ยังอยู่นะ ยังอยู่ แต่ไม่ fort comfortable comfortable นะคะ ต่อไป vegetable vegetable อันไหนหายไปคะ ไม่ vegetable เป็น vegetable vegetable เพราะฉะนั้น jet หายไป <laughs> wet jet get อะไรเงี้ยหายไปเป็น vegetable ต่อไปโอ้นี่ใช้บ่อยเลยนะ interesting interesting ตรงไหนหายไปคะ ไม่ interesting เป็น interesting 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 ต่อไปโหอันนี้ พูดแทบจะทุกประโยค family family พยางค์ไหนหายไปคะ family family แทบจะมีไม่แทบจะแบบ โอ้ยเบามากไม่รู้สึกเลยเป็น family family ไม่มีมิมันมีมัน drop ไปเนาะ family family นะคะ ต่อไป my favorite เป็น favorite favorite ตรงไหนหายไปคะ favor ไม่ ver เนาะเป็น favorite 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 ต่อไป extraordinary extraordinary อันนี้น่าจะจับได้ง่ายเนาะแทนที่จะเป็น extraordinary ก็กลายเป็น extraordinary ตราหายไปนะคะ ก็กลายเป็น r หายไป extraordinary extraordinary นะคะ ต่อไป every every ตรงไหนหายไปคะ ไม่ every เนาะรวบเลย every every นะคะ ต่อไป ช็อกโกแลตก็กลายเป็น chocolate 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 ตรงนี้ drop ไปเลย chocolate chocolate มันยังมีกึมี v มี t อยู่นะ แต่ว่าเสียงสระของมันอะมันจะวูบหายไปนะคะ ต่อไปอันนี้อ๋อ chocolate chocolate ต่อไปอันนี้โอ้อันนี้อ่าน jewelry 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 มาตลอดชีวิตเลยดิฉันนี่แหละค่ะอ๋อพอออกรวมกันแล้วมันจะตัดเป็นอย่างนี้ค่ะ jewelry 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 ตรงไหนหายไปคะ ตรงนี้แทบจะหายไป ไม่เป็น jewelry เป็น jewelry jewelry ต่อไปอันนี้เราเรียนในตอนที่เราเรียนเรื่องของ silent letter ไปแล้วเนอะว่าคำนี้ตัว D ก็ไม่ออก นอกจากตัว D ไม่ออกแล้วมันออกแบบนี้ด้วยค่ะ Wednesday Wednesday ตรงไหนหายไปอีกอะตรงนี้แทบจะหายไปเลย แทนที่จะเป็น Wednesday ตัว D ก็แทบไม่ออกแล้ว S ก็หายไปอีกก็เลยกลายเป็น Wednesday เหมือน W E N day อย่างนี้เลย Wednesday Wednesday ต่อไปอันนี้ค่ะ Camera camera ตรงไหนหายไปคะ ตรงกลางเนาะเราก็เดาได้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นตรงกลาง <laughs> camera camera เนาะไม่เป็น camera เป็น camera camera ต่อไปอันนี้เราไม่อ่าน business ใช่ไหมเราอ่าน business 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 เนาะเพราะฉะนั้นไอ e ตรงเนี้ยจุ๊บตรงเนี้ยเลยหายไปนะคะ อันนี้เราเนี่ยทุกคนสังเกตว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นคำที่เราพูดกันอยู่แล้วนะ แต่เราแค่ลืมคิดเองว่าอ๋อเอออ๋ออันนี้เหรออ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างของ silent syllable พยางค์ที่หายไป business business ต่อไป ยาแอสไพริน เราฮวบไป aspirin aspirin ก็เป็น aspirin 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 ต่อไปเฉลี่ยเฉลี่ย ไม่เป็น average เป็น average average ตรงนี้ไม่เป็น aver ave average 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 เดี๋ยวเราจะไปประชุม conference conference อ่ะอ่ะกลายเป็น conference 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 ที่หายไปคือ ตรงนี้ค่ะ conference Desperate กลายเป็น desperate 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 นะคะ ต่อไปแตกต่างไม่เป็น different โห กลายเป็น different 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 เห็นไหม แค่ตัดหายไปพยางค์หนึ่งอยู่ดีๆ ก็ดูเป็นฝรั่งขึ้นมา <laughs> different history ก็กลายเป็น history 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 อันนี้ค่ะ ร้องโอเปร่าฮ่าฮ่าฮ่ากลายเป็น Oprah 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 เหมือนทุกคนรู้จักคุณโอปราห์วินฟรีไหมคะ ที่เขาเป็น host ชื่อดังของอเมริกาเนาะที่เขามีรายการอะไรของเขาเป็นพิธีกรชื่อดังเลยนะ ออกเสียงเหมือนกันเลยโอปราอันนี้กับโอปราอันนี้ออกเสียงเหมือนกันก็คือ Oprah Oprah เพราะไม่ออกพยางค์นี้ค่ะ Oprah เนาะอันนี้ memory ไม่ memory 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 ต่อไป separate กลายเป็น separate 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 เนาะอุณหภูมิ แทนที่จะเป็น temperature ก็กลายเป็น temperature temperature ตรงนี้หายไป temperature temperature <laughs> temperature temperature สุดท้ายค่ะ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันได้ยินส่วนเขาใช้เป็นเหมือน gap filler เขาใช้เป็นเหมือนคำแบบพูดกันบ่อยๆเนาะโดยเฉพาะคิดว่าน่าจะ British เขาใช้คำนี้ค่อนข้างบ่อย เขาจะพูด basically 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 ตรงไหนหายไปคะ basically ไม่ basically เป็น basically basically ประมาณนี้ โอ้โหอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดไปเลย วันนี้เราเหมือนกับได้ unlock เลย โอ้โห นี่ฉันพูดออกมาแล้วดูเป็นฝรั่งขึ้นมาเลยทีเดียว <laughs> Awesome right โอเค คำพวกนี้นะคะ ถ้าเราได้ยินมากขึ้น ได้ยินซ้ำๆแล้วก็ได้ลองพอได้ยินปุ๊บ เฮ้ย อ๋อ นี่มันออกเสียงยังไง แล้วลองใช้มันมากขึ้นเนี่ย อย่างกลับไปที่เรื่องเดิมเลยคือ มันสร้างความจำให้กับปากให้กับลิ้นของเรา โดยที่พอเราได้ยินมันบ่อยๆ เราไปพูดแบบออกมาบ่อยๆเนี่ยเราก็จะได้จำได้ว่าตรงเนี้ยมันจะหายไปพยางค์หนึ่งอันนี้มันต้องเสียง drop เสียงขึ้นเสียงอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราได้ลองพูดออกมา อย่างใน lesson เนี้ยอยากให้แนะนำให้ทุกคนพูดตามไปด้วยเนาะเราจะได้รู้จักแล้วก็จำได้นะคะ โอเค เดี๋ยววิดีโอ lesson ถัดไป โอ้โห นี่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยเรื่องนี้นี่คือแบบ ไม่รู้จักเรื่องนี้ไม่ได้เลย เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการเน้นเสียงพยางค์ เขาจะเข้าใจเราหรือไม่เข้าใจเรา เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละว่าเราต้องการตกลงมันคือคำไหนกันแน่นะคะ การเน้นเสียงพยางค์เนี่ยสำคัญมากๆในการสื่อสารให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันในวิดีโอ lesson ถัดไปนะคะ And that's it for this video. Bye.